การตั้งจุดตรวจของเจ้าพนักงานตำรวจ มีวัตถุประสงค์เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นและจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถหรือทางหลวง โดยได้กำหนดขั้นตอนการทำงานออกเป็น 5 ส่วนหลักดังนี้ ส่วนที่ 1 คือพื้นที่เฝ้าระวังสังเกตต้องสงสัย จะมีป้ายแจ้งเตือนล่วงหน้าประมาณ 150 เมตร เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่จะอยู่ในตำแหน่งซ่อนตัวเพื่อสังเกต หากพบสิ่งผิดปกติเช่น ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ก็จะประสานไปยังพื้นที่คัดกรองทันที ส่วนที่ 2 คือพื้นที่คัดกรองมีป้ายไฟเตือนป้ายแสดงหน่วยงาน ผู้ควบคุมจุดตรวจกรวยยางและรถตำรวจจอดเฉียง 45 องศา เพื่อควบคุมการจราจรให้ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย 2 นายคัดกรองรถต้องสงสัย และส่งต่อไปยังพื้นที่ตรวจค้น ส่วนที่ 3 คือพื้นที่ตรวจค้นและกองอำนวยการ ประกอบด้วยป้ายแสดงขั้นตอนการปฏิบัติ กล้องวงจรปิดบันทึกการทำงาน พื้นที่อำนวยการสำหรับผู้ควบคุมจุด และป้าย QR Code ให้ประชาชนประเมินความพึงพอใจ เจ้าหน้าที่จะตรวจค้นผู้ขับขี่ผู้โดยสารและรถยนต์ หากพบสิ่งผิดกฎหมายจะควบคุมตัวไปยังพื้นที่อำนวยการ หากไม่พบจะให้ผู้ขับขี่สแกน QR Code ก่อนออกจากจุดตรวจ ส่วนที่ 4 คือพื้นที่คอยสกัดรถ ประกอบด้วยรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ตำรวจพร้อมอุปกรณ์หยุดรถ เช่น stop stick ใช้สำหรับสกัดรถที่พยายามหลบหนีหรือมีพฤติกรรมต้องสงสัย ส่วนที่ 5 คือพื้นที่ควบคุมผู้กระทำผิด จะมีรถควบคุมและเจ้าหน้าที่อย่างน้อย 2 นาย ทำหน้าที่นำผู้กระทำผิดจากพื้นที่ตรวจค้น ส่งต่อไปยังสถานีตำรวจหรือพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย เมื่อเจ้าหน้าที่เตรียมพื้นที่อุปกรณ์และกำลังพลเรียบร้อยแล้ว จะมีการเข้าแถวรวมพลชี้แจงข้อปฏิบัติตรวจความเรียบร้อยเครื่องแต่งกายแล้ว จึงเริ่มปฏิบัติหน้าที่ โดยหากไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็อนุญาตให้รถออกไป แต่หากพบสิ่งผิดกฎหมายจะเชิญผู้ขับขี่ลงจากรถดำเนินการตรวจค้นโดยละเอียดแจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวทันที นอกจากนี้ยังมีแนวทางปฏิบัติที่สำคัญ ได้แก่ เจ้าหน้าที่ทุกนายต้องติดกล้องบันทึกภาพแบบ body cam ตลอดการปฏิบัติ เพื่อเก็บหลักฐานไม่น้อยกว่า 20 วัน การตั้งจุดตรวจทุกครั้งต้องลงข้อมูลในระบบไทย Police Checkpoint การปฏิบัติต้องสุภาพและอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างใกล้ชิดของผู้บังคับบัญชา ท้ายที่สุดการเลือกสถานที่ตั้งจุดตรวจ ต้องพิจารณาจากแผนวิเคราะห์อาชญากรรมได้รับอนุญาตถูกต้อง และไม่สร้างความเดือดร้อนเกินสมควร ไม่ควรตั้งในพื้นที่จราจรหนาแน่นใกล้สะพานทางโค้งหรือจุดกลับรถ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนต้องมีแสงสว่างเพียงพอเพื่อความปลอดภัยของทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน